วันนี้ก็ตามธีมนะฮะคงจะเลือกกลุ่มไหนไปไม่ได้นอกจากกลุ่มแบงค์ เพราะว่า flow เข้า
ครับ
<chuckles>
นะครับช่วงนี้ flow เข้าพรุ่งนี้กนง.น่าจะขึ้นดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกแบงค์มาเลยแล้วก็จริงๆเนี่ย
ค่ะ
BBL ก็เป็นตัวที่เราหยิบมาแนะนำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วในช่วงสักสองเดือนล่าสุดนะครับจากธีมดอกเบี้ย
ค่ะ
ครับผม
ขาขึ้น นะครับก็ BBL เนี่ยเป็น เป็นแบงค์ที่มีลูกค้าที่เป็น corporate หรือว่าบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ความต้องการสินเชื่อเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับมี
ครับผม
float rate อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่เป็น float rate เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่จะได้อานิสงส์โดยตรงนะครับจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยของกนง.ถ้ากนง.ปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นปุ๊บอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากก็จะขยับขึ้นแล้วก็
ครับ
BBL ก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับในขณะที่
ครับผม
คุณภาพหนี้เนี่ย ไม่ได้ดูน่ากังวลอะไรนะพี่ปุ๋ยแล้วก็สำรองเนี่ยที่ตั้งๆกันมา สองปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งไปเยอะแล้วก็ครอบคลุมกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะไม่ได้มีประเด็นสำหรับเรื่องของคุณภาพหนี้นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่เราเคยย้ำกันไปคือ หนี้ที่เป็นปัญหาส่วนใหญ่จะเป็น จะเป็นระดับ ที่เป็น เอส เอ็มอีหรือว่าเป็นรายย่อยมากกว่าในขณะที่
เอส เอ็มอี ค่ะ
BBL เนี่ยเป็น corporate เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะกระทบน้อย
ครับผม
แล้วก็กำไรปีนี้ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะสามารถขยับตัวขึ้นมาเข้าใกล้ช่วงก่อนโควิดได้ต่อเนื่องนะครับปีนี้คาดโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าคาดโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ valuation นะครับ
ครับ
คือเราจะไม่เห็นแบงค์เทรด P-book แบบนี้ถ้าไม่ใช่วิกฤตนะครับตอนวิกฤตเผลอๆยังไม่ยังไม่ต่ำเท่านี้เลยนะก็คือ ศูนย์จุดห้า เท่า book เนี่ยสำหรับตัว BBL เนี่ยเราคิดว่า
ครับผม
ต่ำเกินไป นะครับแล้วก็เป็น top pick ของกลุ่มธนาคารด้วยนะครับ top pick สองตัวของธนาคารที่ทาง เอฟ เอส เอ รวมถึงเราเลือกเนี่ยคือ BBL แล้วก็ เค ที บี นะครับวันนี้ก็เลยหยิบหนึ่งใน top pick มาแนะนำก็คือ BBL นะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็อาจจะไม่ใช่เป็นแบบว่าตัวสายซิ่งอะไรมากนะเป็นตัวใหญ่แบบเน้นเป็นแบบว่าเอ่อค่อยๆขึ้นแต่ว่าขึ้นแบบว่ามั่นคงนะสำหรับตัว BBL นะครับ
ครับผม
จริงๆ ลงทุนยาวแบบยาวไปถึงปีหน้าก็ถ้าในแง่ fundamental เนาะเขาชอบเลยอะคิดว่าลงทุนยาวถึงปีหน้าก็ยังได้
ครับ
ใช่ฮะแล้วก็รอบล่าสุดจะเห็นว่า BBL ก็ลงน้อยด้วยนะครับลงมาแตะหนึ่งร้อยยี่สิบหกปุ๊บ เด้งขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ